ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะ แต่พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ว้าว ท่ากระทืบขาคือโคตรเท่ สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับไวดี้อีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะ เราเนี่ยจะมาพูดถึงในส่วนของชุด Ultimate เข้ามาใหม่นั่นเอง จริงๆนะคะก็เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว พร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ เข้ามาหน้านี้เลย Crystal Bloom นั่นเอง ชุดรอบนี้เนี่ยมาในส่วนของธีมฤดูหนาวหรือว่า Winter Highness นะคะ พร้อมกับปืนอัปเกรดได้อย่างทางด้านของ UMP45 และในส่วนของปืนเกี่ยวกับ skin น้ำแข็งเนี่ยเขากลับมาพร้อมกันด้วยนะในส่วนของ M4 แล้วก็ AK นั่นเองนะคะ ตรงนี้อยู่ในส่วนของการให้เลขเนาะ นี่อยู่ในนี้นะทั้ง M4 แล้วก็ AK เพราะฉะนั้นเจ้า M4 เนี่ยจะถูกดึงออกจากกล่องคลาสสิกนะคะ ชั่วคราวนั่นเอง ว้าว เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ ท่าก็เท่เกินโว้ย ในส่วนของการสุ่มนะคะ เริ่มต้นเนี่ย ครั้งแรกของวันเพียงแค่10 UC เท่านั้น แล้วก็ยังมีในส่วนของคูปองนะคะ ที่ได้จากการเปิด RP เนาะ มาสุ่มฟรีเนี่ยอีก2ใบนั่นเอง ไปดูในส่วนของรางวัลกันก่อนนะว่ามีโอกาสสุ่มอะไรได้บ้าง ว้าว อุ้ย สวย สวยมาก อุ้ย สวย สวยแบบสวยมากเลยอะแต่ว้าวสูงจังเลยแฮะ สวยแบบสวยมากอะ ดูดิ อุ้ยทุกคนดูดิ ตาสีฟ้ารูปหน้าเรียวอมชมพูอ้ายโคตรน่ารัก น่ารักมากเลย ทั้งหมดนี้นะคะ ด้านขวามือเนี่ย ก็คือกด10 UC เนี่ย ครั้งแรกของวันก็มีโอกาสสุ่มได้เหมือนกันนะ แต่เปอร์เซ็นต์การได้นี่อีกเรื่องนึงเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ skin ปืน UMP45 นั่นเอง เป็น UMP น้ำแข็งนะคะตรงนี้ และอันนี้นะคะก็เลเวลสูงสุด ว้าว วิมีสะเก็ดน้ำแข็งด้วย โคตรเจ๋ง อู้ kill feed สวยมาก ว้าว นี่คือ loot box นี่คือ skin ปลาเก๋าเหรอเนี่ย โอ้โห skin ปลาเก๋า อุ้ยชอบอันนี้มากเลย บินบินเนี่ยชอบชอบ แล้วก็ในส่วนของระเบิดขวดนะคะ สามารถมี kill feed ได้ตาม skin ของ UMP ที่คู่กันนั่นเอง และด้านซ้ายมือนะคะ ตามจำนวนการสุ่มเนาะ 20 ครั้งนะคะ ได้เสียท้าย 1 อัน 40 ครั้งได้ที่ห้อยกระเป๋านะคะ 80 เนี่ยได้ในส่วนของกรอบรูป 150 นะคะ ได้ในส่วนของท้ายอัพ 1 อันแล้วก็ 250 นะคะ ได้อัญมณี 1 อัน แบบนี้ บาย โอ้โห ไม่เป็นไรนะ เราไม่คาดหวังอยู่แล้ว เราจะอะไรมาคาดหวังสักก่อน เฮ้ย เป็นคนที่ดวงกุดจริงๆนะนะ นี่เห็นไหมคูปองนะคะ มีประมาณนี้สามารถเลื่อนดูได้เนาะ มีจำนวนกี่ใบมีอะไรบ้าง เธอน่ะ ไม่ใช่เจ้าหญิงน้ำแข็งแล้วนะ เธอมันเจ้าหญิงโซเดียม โอ้โห โซเดียมเน้นๆเลย จ้า ในส่วนของเศษชิ้นส่วนอัญมณีที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ เราสามารถมาแลกของในนี้ได้นั่นเอง ประมาณนี้ น่ารักเนาะ เอาเมื่อกี้มาเท่าไหร่นี่เจ้าหญิงแห่งโซเดียมของแท้ โซเดียมแบบจุกๆไปเลยบอกเลยโซเดียมเน้นๆ โคตรจะโซเดียม